สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านวังปลาโด จะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องพับผ้าสวยด้วยเรขาคณิต ซึ่งมีผู้จัดทำดังนี้ค่ะ เด็กหญิงปานิตา สาตแฟง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
เด็กหญิงอารียา คำถา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
และเด็กชายอุรพงษ์ ลาสมวงษ์ คุณครูที่ปรึกษา คุณครูสุนันทา งามสีทา และคุณครูสุพิชัย จันดวง
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน คณิตศาสตร์เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคน โดยคนส่วนใหญ่มักคิดว่าคณิตศาสตร์เป็นเรื่องยากแก่การทำความเข้าใจและไม่อยากศึกษาต่อ อันเนื่องจากความคิดที่ว่าคณิตศาสตร์เป็นเรื่องของหลักการและทฤษฎีที่มีความซับซ้อนและไม่น่าสนใจ ทั้งที่คณิตศาสตร์นั้นอยู่รอบตัวเรา คณิตศาสตร์นั้นแฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน เช่น รูปร่าง รูปทรง ลวดลายต่างๆ การสร้างบ้านเรือน การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เป็นต้น สิ่งเหล่านี้แฝงอยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จากการที่คณะผู้จัดทำได้ประสบปัญหาในเรื่องการพับผ้าจำนวนมาก พับเท่าไหร่ก็ไม่สวย ด้วยเหตุนี้ผู้จัดทำจึงสนใจที่จะศึกษา เพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาและคิดค้นวิธี การอันได้มาซึ่งเครื่องมือที่ช่วยในการพับผ้ามากขึ้น โดยการใช้กล่องลังที่เหลือหาได้ง่ายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องพับผ้าแบบมือ ที่ประยุกต์ใช้ความรู้ในเรื่องการวัดความยาวและรูปเรขาคณิตอย่างง่าย
2 วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน เพื่อแก้ไขปัญหาและคิดค้นวิธีการอันได้มาซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการพับผ้าที่ประยุกต์ใช้ ความรู้ในเรื่องของการวัดความยาวและรูปเรขาคณิต ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้เครื่องมือที่ช่วยในการพับผ้า 2. การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ 4. ได้นำความรู้ทางคณิตศาสตร์มาสร้างสรรค์ผลงานและสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
และนี่คือวัสดุอุปกรณ์ในการทำเครื่องพับผ้าค่ะ
1. กระดาษลังขนาดกลางที่สามารถหาได้ทั่วไป 2. มีดคัตเตอร์ 3. ไม้บรรทัด 4. ปากกา 5. กรรไกร 6. เทปกาว และ 7. เสื้อยืด
ขั้นตอนที่ 1 ตัดกระดาษลังให้เป็น 4 ส่วน
ก็ได้4ส่วนดังนี้ ส่วน A และส่วน B มีขนาดเท่ากัน กว้าง 20 เซนติเมตร ยาว 62 เซนติเมตร ส่วน C กว้าง 20 เซนติเมตร ยาว 31 เซนติเมตร ส่วน D กว้าง 20 เซนติเมตร ยาว 45 เซนติเมตร นำส่วน C และส่วน D มาต่อกันโดยยึดติดด้วยเทปกาว พอติดเทปกาวได้ทั้งสองด้านแล้ว นำส่วน A และ B มาติดด้านข้างของส่วน C จากนั้นวัดปลายส่วน D ลงมา 20 เซน ใช้คัตเตอร์กรีดให้เป็นสามารถพับได้ ขั้นตอนการนำไปใช้ วางเสื้อคว่ำหน้าลง คอเสื้อชิดด้านบนของชิ้น C เก็บแขนเสื้อเล็กน้อยทั้งสองข้าง พับชิ้น A พับชิ้น B พับชิ้น D สองครั้ง วิธีง่ายๆก็จะได้เสื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ
ผลจากการทำโครงงานนี้ เมื่อสร้างเครื่องมือพับผ้าเสร็จแล้วได้นำไปเผยแพร่ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านวังปลาโด คณะครูชุมชน ปรากฏว่าทุกคนให้การตอบรับและมีความพึงพอใจ ในวิธีดังกล่าวข้างต้นเป็นอย่างดี และตื่นเต้นในการพับผ้า สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะเรขาคณิตนั้นอยู่รอบตัวเรา
การนำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่อง พับผ้าสวยด้วยเรขาคณิต ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ